มันจะต้องมาเคล้าเคลียร์นะคะ จะเก็บเออเก็บอะไรก็ไม่ได้ อันนี้แม่อ้อมเขาขยับมานะคะ เพราะว่ามันไปนอนขวางเลย คือไม่ให้ถุงวาง แล้วเราก็ต้องถอยมา แล้วดูมันอ้วน ดูความอ้วนของมันค่ะ ดูความอ้วนของมัน <laughs> คือไอ้สงสารมันนะกลางคืนเนี่ย จริงๆแล้วไม่รู้จะทำยังไง คือมันก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามัน มันยังไงนะ เพราะว่าบางทีมันก็เดินไปเดินมา แต่เอียมันเดินทั้งคืนค่ะ มันกลางวันมันก็มาหลับ เดี๋ยวเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันก็ไปหาที่หลับละ ไปหาที่หลับไปนอนบ้านตรงบ้านอาจารย์เลยจากบ้านแม่อ้อมไปสองห้องอ่ะ บ้านอาจารย์เขาจะมีต้นไม้เยอะ มันจะเย็น แล้วก็ไปหาจับนกจับหนูค่ะ ก็คือเป็นแบบนั้นนะ อ่า นิสัยก็คือเป็นแมว เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเหมือนที่ในบ้าน ในบ้านนี่จะเป็นแมวประเภท เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดมาไม่ได้สร้างบาป ไม่สร้างบาปเลย เพราะว่าอยู่แต่อย่างนี้ จะไม่ไปทำร้ายสัตว์ใดๆทั้งสิ้นไม่มี แต่ไอเนี้ย หนูกี่ตัวแล้วแมลงสาบ จิ้งจกนี่ตายเป็นเบือค่ะ เป็นเบือเลย จิ้งจกนี่ อย่าได้เผลอ มันจัดการเรียบนะคะ นี่ แล้วคนเห็นก็คิดว่ามันท้อง จริงๆไม่ใช่แต่มันอ้วน มันอ้วน มันอ้วน มันไม่ได้ท้องค่ะ มันอ้วน มันอ้วน นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มันอ้วน <laughs> ไอ้โดนนิด จะเก็บโรคจะรีบพาพ่อไปโรงพยาบาล <laughs> มารอบเย็น อ่ะกินเสร็จแล้วนะ แล้วก็นอน ไม่ทำอะไรวันวันหนึ่ง เช้าขึ้นมาเดิน คอยเฝ้าป้วนเปี้ยน พอตกเย็นก็กลับมากิน กินเสร็จแล้วก็นอนสลบสลาย เอ๊ะ ได้ไปนอนตรงอื่นมาแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่นอนนะ เออ มาสลบสลาย มันอ้วนกว่าไอ้ลุงอีกนะ คือมันใหญ่กว่าตัวเมียในบ้านทั้งหมดทุกตัวเลยนะ มันใหญ่กว่าเขาเลยนะ ความที่มันกินแล้วมันก็นอนเนี่ย กินแล้วมันก็นอน ทำอะไรวันวันหนึ่งเนี่ย ฮะ ทำอะไร วันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง เออ <laughs> ง่วง <laughs> ง่วงอะไรนักหนา ก็คือก็อยู่บนหัวเสา <laughs> นี่วันนี้เอาไม่เอาไอ้นี่ทิ้งไปแล้วนะ เออ ไม่เอาทิ้งไปแล้ว ไม่นอนก็ทิ้งไปแล้ว สกปรก ไอ้ ไอ้อ่างลับเล็บอะไปว่าอ้อมพาพ่อไปโรงพยาบาลมา ก็กลับมาประมาณบ่ายโมงกว่า กลับมาบ่ายโมงกว่าก็ น้องก็ล้างห้องน้ำสองห้อง ทำความสะอาดห้องกระต่าย แล้วก็นี่มาทำความสะอาดกรงแมว ตาล หนูกินถึงไหนแล้วลูก ยาเนี่ย ลิ้นหายแล้วค่ะ ดีขึ้นแต่ยังให้กินอยู่นะคะ ข้าวก็กินถามว่าเยอะมันก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่กินเลยนะ ขาเนี่ยล่นเข้าไปนั่นน่ะ นะขามันล่นเข้าไป ลมเนี่ยตึงเนี่ยตึงซ้ายตึงขวาเลยเนี่ยนี่ เนี่ยตึงไหมคะเนี่ยตึงเนี่ยเนี่ยดูตึงซ้ายตึงขวาเลยลมเนี่ย โอ้โห ไอเย็นก็เปิด แก่แล้ว ก็บอกว่า อีกห้าปีน้ำจะท่วมบอกว่าจะท่วมถึงขั้นสูงตึกสี่ชั้น คือแม่อ้อมกับลูกแม่อ้อมก็ตายหมด ก็มันมันวันนี้เผอิญไป ไปร้านพอดีโทรศัพท์พ่อเขากระจกมันแตกร้าน ฟิล์มมันฟิล์มฟิล์มหน้าจอมัน ฟิล์มกระจกมันแตกก็เลยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสร็จก็พอดีแม่ค้านะเขาก็เลี้ยงแมวด้วยเหมือนกันคนที่ทำโทรศัพท์เขาก็เลี้ยงแมวด้วยเหมือนกันก็คุยกัน คุยกันเสร็จเขาก็ถามว่าพี่ถ้าเกิดมันท่วมจริงๆเลยทำไงบอกว่าตายก็แค่นั้นเอง <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ ตายอีกห้าปีอีกห้าปีกระต่ายก็ไม่เหลือแล้วค่ะพี่ฝนก็คงตายแล้วล่ะอีกห้าปีถ้าพี่ฝนไม่ตายแม่อ้อมก็คือปล่อยให้พี่ฝนลอยน้ำ <laughs> เราเองก็ต้องลอยน้ำเหมือนกันเพราะถ้าถึงถ้าแค่ชั้นชั้นถ้าถึงขั้นชั้นสี่ก็ไม่ต้องคุยแล้วค่ะคือเตรียมตัวตายกันไปเลยแค่นั้นจบไม่ต้องคิดเยอะนะก็ก็อย่าบอกเขาแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะหรอกตายก็ตายไปตายก็ตายด้วยกันทุกคนนะไม่ได้ว่าเราคนเดียว มันสารพัดสารเพที่ไม่อยากจะจินตนาการมันขึ้นมานะ คือ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะคนเรา ก็ก็แค่นั้นแหละมันก็แค่นั้นเองเนาะก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไรมันมากถึงเวลามันก็รู้เองอะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเหมือนที่แผ่นดินไหวที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเราคือวันนั้นมันก็ไม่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 แน่ใจนะคะว่าเออมันใช่หรือเปล่าเพราะตอนแรกอะไม่แน่ใจเพราะว่าเราเองก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นได้ในกรุงเทพเหรอเราก็ไม่เคยคิดไง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดอนาคตมันก็อาจจะเกิดก็ได้เพราะว่า ทุกอย่างบนโลกอะมันเปลี่ยนไปพอมันเปลี่ยนไปมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่ว่าทุกอย่างมัน มันไปตามกาลเวลาของมันนะนะ เราเราเราก็ต้องทำใจแค่นั้นเองต้องคิดเยอะ ว่าแล้วไปทำงานต่อค่ะเพราะว่าเหลือกรงของเจ้าตาแล้วเดี๋ยวก็ต้องปิดกรงและยุงมาไล่ตามแม่อ้อมอยู่ มาต่อตรงนี้อีกค่ะ มานอนต่อหน้าบ้านอีก เอาดูเอาแล้วกัน ดูแล้วมันจะไม่อ้วนได้ยังไงคะ ฮะ มันจะไม่อ้วนได้ยังไง ฮะ ดูห่วงง่วงเหงาหาวนอน ต้องยุ่งแม่เลยต้องยุ่งต้องยุ่งต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลยจะทำงานเข้าใจไหมไม่ต้องยุ่งเลย ไปนอนไปจะไปล้างกรงพี่ฝนละ ลูกฝนเดินมาแม่งนอนอยู่อย่างนี้เลย มันรู้ว่าลูกฝนไม่ทำอะไรมัน ดูมัน ฝนไม่ไปเหยียบมันนะลูกเหยียบมันสักทีดิ ฮะ เหยียบมันสักทีดิลูก เออ จัดการมันทีดิ เดินบนนี้ เดินบนมันยังไม่สนใจเลย ฝนจัดการมันทีดิโอ้ ไม่ต้องเลย ดูดูทั้งหุ่นดูทั้งขนเอาเลยดูขนเอาเลยนะดูขนเอา ขนนี่มันสีมันยังไงอะเห็นไหม มันทำไมมันกลายสีก็ไม่รู้เนาะเออจากหมาที่ขนดำสนิทสนิทอะไม่เหลืออะไรเลยอะ ขนกลายเป็นสีน้ำตาลเฉยเลยอะ โอ้จากหมาขนสวยๆอะ แต่ว่าแผลมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะ มันแค่แบบมันไม่ขึ้นมาเฉยๆอะ ไม่ต้องเลยตรงนั้นไม่ใช่ที่ฉี่ถอยออกมาเลยออกมา